ก็สวัสดีนะครับ ผมเอกนะครับจาก Baan joojeam ไทยหลังอานนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดามหูลูกสุนัขนะครับ คือการดามหูลูกสุนัขเนี่ยนะครับ มันจะเป็นช่วยช่วยในการให้ลูกสุนัขเนี่ยครับหูตั้งเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสุนัขนะครับ ก็มีคนถามมาหลายคนเหมือนกัน ถ้าเป็นสุนัขที่เป็นสายพันธุ์ที่หูเขาไม่ได้ตั้งอยู่แล้ว เช่น เช่นสุนัขพิทบูนะครับ หรือเป็นสุนัขลาบราดอร์เนี่ยครับ ถ้าไปดามนะครับ หรือเป็นสุนัขพันทางทั่วไป ถ้าสุนัขเขาไม่ใช่พันธุ์หูตั้งนะครับ คือดามยังไงมันก็จะไม่ตั้งนะครับ คือการดามหูมันช่วยแค่ให้หูตั้งเร็วเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ช่วยให้ ตั้งในสายสุนัขที่สายพันธุ์ไม่ตั้งนะครับ สุนัขตัวนี้นะครับสองเดือน ตัวผู้สองเดือน อายุสองเดือนสิบวันแล้วหูยังไม่ตั้งนะครับ เพราะว่า สุนัขแต่ละตัวเนี่ยแต่ละคอกก็คือตัวหนึ่งนะครับ คอกเขาเนี่ยตัวเมียหูตั้งแล้วนะครับ แต่ตัวนี้อายุสองเดือนสิบวันหูไม่ตั้งเพราะเขาจะตัวใหญ่นะครับ แล้วหูใบหูหนาจะทำให้ตั้งช้านะครับ ผมเคยเจออยู่คอกหนึ่งก็มีตัวหนึ่งห้าเดือนกว่าก็ยังไม่ตั้งนะครับ แต่ถ้าอยากให้ตั้งเร็วนะครับ ก็คือสามารถดามช่วยได้นะครับ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างก็คืออันดับแรกนะครับ เป็นนีโอเทปนะครับ ตัวที่สองก็คือที่เขาเรียกอะไรล่ะคัตเตอร์บัตนะครับ แล้วก็กรรไกรเท่านี้นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ อันถ้าหูนะครับมาที่หูน้องหมานะครับ ถ้า หูน้องหมามีเศษดินเศษอะไรก็ให้เช็ดออกก่อนนะครับ เช็ดเพื่อ กาวเนี่ยนะครับ กาวของนีโอเทปเนี่ยจะได้ติดแน่นขึ้นนะครับ สุนัขบางตัวนะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่เขาหูไม่ตั้งนะครับ ก็คือเช่น อเมริกันพิทบูอย่างเงี้ยครับ เขาจะไปตัดหูก่อนนะครับ ตัดหูก่อนแล้วก็จะทำแล้วก็เขาค่อยดามนะครับ ตัวนั้นถึงเราถึงจะเห็นหูเขาจะตั้งนะครับ โดยปกติแล้วถ้าไทยหลังอานเนี่ย ถ้าเราไม่ได้รีบนะครับ ก็รอได้นะครับ สักประมาณสามเดือน บางตัวก็ สามสี่ เดือนถึงจะตั้งก็มีนะครับ บางตัวก็ตั้งแต่สี่สิบกว่าวันก็มีนะครับ อันนี้ แต่ว่าถ้าลูกค้าใจร้อนหรือเพื่อนๆใจร้อนเราก็มาดาม ได้นะครับ เดี๋ยวตัดเป็นนิ้วเทปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ตัดเป็นตัวรองก่อนนะครับ สองอัน ก็แต่งขอบให้มันสวยงามครับ ให้มันกลมๆสักหน่อยนะครับ โอเค แต่งนิ้วเทปนิดนึงครับ เราเริ่มดามได้ตั้งแต่อายุสัก สี่สิบห้าวันก็ดามได้นะครับ หรือบางคนก็สี่สิบวันก็ดามได้นะ ถ้าอยากให้เขาตั้งเร็วนะครับ ก็ติดอันตัวแรกลงไปนะครับ เพื่อเป็น ตัวรองนะครับ นี่ก็ อันอีกข้างนะครับ คือตอนนี้เราทำเองได้ที่บ้านนะครับ คือการดามหูสุนัขหลายคนก็ว่าเอ๊ะเป็นการ รังแกน้องหมาไหมจริงๆผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวนะครับ คือผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ เป็นการแบบเสริมสวยธรรมดาครับ เขาก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ทรมานอะไรนะครับ ไม่ต่างจากการการใส่ปลอกคอธรรมดานะครับ คือดามครั้งแรกเขาจะคันๆนิดนึงนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีเขาก็จะลืม แล้วก็จะเล่นไปปกตินะครับ แต่ปกติแล้วส่วนมากมันจะหลุดนะครับเราอาจจะต้องติด ถ้าหลุดเราก็ทำซ้ำนะครับ ทีนี้ได้ฐานแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มาเป็นที่ คัตเตอร์บัตเนี่ยครับ ตัดนะครับ ใช้สองอันนะครับ เล็งเล็งใส่กับหูก่อน เล็งใส่หูกับของน้องหมาก่อนนะครับ โดยปกติก็พอดี โอเค ตัดชึบ ตัด อุ้ย ตกละ นะครับ ตึ๊บ นะครับ ตัดทิ้งได้เลยตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นแกนนะครับ เพื่อดามให้สุนัขตั้งนะครับ หูตั้งได้เร็ว เหมือนเราปลูกต้นไม้อะครับ ถ้าแบบ ต้นไม้มันเอียงมันงอ เราก็จะใช้เป็นไม้ดัดใช่ไหมครับ เหมือนกันดัดต้นไม้ ไม่ต่างกันมากนะครับ ทีนี้ก็ เป็นตัดอีกสองอันครับ หูสองข้างนะครับ ทีนี้ก็แต่งให้กลมสักหน่อยเหมือนกันนะครับ เพื่อจะได้เพื่อตัวนี้แต่งเพื่อให้ความสวยงามเฉยๆนะครับ อ่ากรรไกรแต่ง โอเค ทีนี้ก็ติด โอ้ ตกแล้ว ทีนี้ โอ้ ตัดใหม่ก็ได้ครับ นะ ติด ติดอย่างเงี้ยครับ ติดแกนนะครับ ใส่นีโอเทปอย่างเงี้ยครับ นะ แล้วก็มาใส่ที่หูน้องหมาที่เราลองไว้นะครับ เมื่อกี้ อ่า ชึบ ปั๊บ นะ ถ้ามันออกนอก แกนนิดนึงเราก็ตัดแต่งได้นะครับ ชึบ ทีนี้แกนเมื่อกี้มันตก นะครับ เดี๋ยวตัดใหม่ อ่า ชึบ นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ถ้าแต่ว่าทำใหม่ๆเนี่ย ถ้าสุนัขมันดื้อ มันไม่นิ่งก็จะดามยากหน่อย แต่ถ้าเขาดิ่ง นิ่งเนี่ยมันก็จะไม่ ไม่ ไม่ยากนะครับ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ถ้านี่ <laughs> บางตัวเนี่ยต้องใช้ผู้ช่วยนะ อ่า โอเค ตัวนี้ก็ติดลงไปนะครับ แต่งสักนิดหนึ่งนะครับ แต่งนิดนึง อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ได้แกนแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ตัวดึงนะครับ นีโอเทปดึงเข้าหากันนะครับ สองตัวนี้นะครับ ดึงเข้าหากัน มา โอเค ตัดสักสองอันนะครับ ปกติผม ดึงอันเดียวแหละนะครับ แต่ว่ามันหลุดบ่อยนะครับ ผมว่าใช้สักติดสักสองอัน เพิ่มความหนาแน่นลงไปอีกนิดนึงนะครับ ตัวติดเนี่ยก็ก็แต่งนิดนึงก็ได้นะครับ แต่งขอบ อ่า ก็ ติดไปนะครับ ก็เล็งนะครับ เอาให้ที่เราชอบ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ อ่ะ นะครับ โอเค ดูดีไหมนะครับ เดี๋ยวเอาอีกอันนึงครับ เพราะปกติมันจะหลุดไปนะครับ ใส่ใส่อันเดียวก็ได้นะครับ ถ้าตัวไหนมันไม่หลุด มันอยู่ที่ ยี่ห้อกับความซนของสุนัขนะครับ ถ้าเขาไม่ไป เกามันก็ไม่หลุดนะครับ ครับ ถ้ากาวตัวนี้มันเหนียวมันก็ไม่หลุดนะครับ แต่ว่าถ้าติดสองอันมันก็จะแน่นขึ้นนะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็บิดบิด แต่ง ข้างหูสักหน่อยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าดามไว้อย่างเงี้ยครับ สุนัขพอเขาหูตั้งอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสวยขึ้นนะครับ พอเป็นสายพันธุ์ของเขานะครับ เป็นไง ผมดามแล้วหล่อขึ้นไหมครับ จากหูไม่ตั้งแล้วก็เป็นหูตั้งแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ สัก อาทิตย์หนึ่งนะครับ เจ็ดวันนะครับ ถ้าแกะออกหูเขาก็จะตั้งเลยนะครับ ทีนี้ถ้าตั้งแล้วก็จะตั้งเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ตั้งก็ทำใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ